ผดร้อนนะคะ รักษายังไงใช้ยาอะไรรักษานะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ผดร้อนนะคะจะเป็นลักษณะเป็นตุ่มแดงๆนะคะ อยู่กันแบบกระจัดกระจายนะคะ ทั่วทั้งบริเวณเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นมากบริเวณใต้ร่มผ้านะคะ เป็นรักแร้ขาหนีบบริเวณหน้าอกหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ผดร้อนจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการรักษานะคะ เวลาที่เราเป็นผดร้อนเนาะก็อาจจะอาบน้ำเย็นๆก่อนเพื่อให้ร่างกายเย็นสบายนะคะ แล้วก็พยายามใส่เสื้อผ้าบางๆนะคะ เพื่อลดความอับชื้นนะ ถ้าหากว่ามันไม่หายภายใน สองถึงสาม วัน อันนี้เราจะต้องทายารักษานะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดอาการคัน แล้วก็เกาจนเป็นแผลติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทายาที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนนะคะ ในบริเวณผิวหนังที่บางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าบริเวณหน้าของเรานะคะ ก็ใช้เป็นยาทาแก้แพ้แบบไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนได้นะคะ แต่หากว่ามันทาแล้วไม่หายเป็นรุนแรงกว่านั้นเนี่ย ก็อาจจะใช้เป็นตัวยาครีมสเตียรอยด์ทาได้นะคะ เริ่มจากเปอร์เซ็นต์อ่อนๆนะคะ ความเข้มข้นน้อยๆก่อนนะคะ ทาบางๆบริเวณที่เป็นนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทานยาแก้แพ้เพื่อลดอาการคันร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าหากว่าเราเริ่มเห็นว่ามันเป็นตุ่มหนองเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเกิดเนื่องจากที่เราเกานะคะ อันนี้เราก็ต้องใช้ยาทาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวสเตียรอยด์ที่ผสมยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ได้ค่ะ แต่หากว่าเป็นตุ่มหนองมากเนี่ย ก็อาจจะต้องทานยากินร่วมด้วยนะคะ ยากินฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ยานะคะ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนที่จะซื้อยาทุกครั้งนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ